เมื่อวานไป โคราชมาก็ไปซื้อหมูเด้งมีตัวละ20 บาทเป็นปูนปั้นตัวประมาณนี้นะเล็กๆน่ารักน่ารักเป็นหมูเด้งยืนเขาทำโมเดลก็น่ารักดีซื้อมา100 ตัวเอามาแจกแอดมินมัน คนละ100คนละตัว มันไม่รู้จะทำอะไรแต่มันเป็นโลโก้มันได้เห็นไหมความเป็นหมูเด้ง เนี่ยโภคทรัพย์ของสัตว์เดรัจฉานจำไว้ มนุษย์เราก็มีโภคทรัพย์สัตว์เดรัจฉานก็มีโภคทรัพย์เนี่ยโภคทรัพย์ของสัตว์เดรัจฉานแต่คำถามคนเข้าไปแวดล้อมต่อคิวดูมันไม่รู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องมีคนเอาเงินมาบริจาคให้มัน10 ล้านมันรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องอาหารการกินมันคงกินเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะมันเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่เรียกว่าโภคทรัพย์ของสัตว์เดรัจฉานนี่เรียกว่ากรรมหรือวิบากของกรรมของสัตว์เดรัจฉานที่ได้รับมา ก่อนตายทำบุญกุศลไว้เยอะแต่จิตสุดท้ายก่อนตายคิดกุศลไม่ได้ก็เลยมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เรียกว่าหมูเด้ง มีโภคทรัพย์ติดตัวมาเยอะแยะมีคนติดตามมากมายมีบริวารเยอะแยะคนแห่แหนเข้าไปดูแต่เสวยผลของโภคทรัพย์ของตัวเองไม่ได้เพราะไม่สามารถรับรู้กับโภคทรัพย์เหล่านั้นได้ แต่บางคนเนี่ยที่เป็นมนุษย์เนี่ยตลอดชีวิตเคยทำเลวทำชั่วมา แล้วจิตสุดท้ายก่อนตายดันคิดกุศลได้เลยมาเกิดเป็นคน แต่มาเกิดเป็นคนที่พิการง่อยเปี้ยเสียขาไม่มีบุตรบริวารในการคอยช่วยเหลือดูแล ไม่มี ข้าทาสบริวารไม่มีทรัพย์สมบัติเงินทองในการดูแลตัวเองเกิดในครอบครัวตระกูลยากจนวรรณะไม่ดีผิวพรรณต่ำทรามเห็นไหมมันไม่มีโภคทรัพย์ นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเกิดเป็นสัตว์หรือเกิดเป็นคน ย่อมเสวยผลของการกระทำเสมอย่อมรับผลของการกระทำของตัวเองเสมอจะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามต้องได้รับผลของการกระทำนั้นไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงผลของการกระทำของตัวเองได้ เข้าใจไหมเนี่ยเนี่ยคือเหตุผลว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างย่อมเป็นไปตามกรรมสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมแรงใดในโลกนี้เสมอด้วยแรงกรรมไม่มี เทพเทวาก็กันกรรมไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กันกรรมไม่ได้การอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลก็กันกรรมไม่ได้ น้ำมนต์น้ำหมากก็น้ำมนต์การบนบานศาลกล่าวการสะเดาะเคราะห์การทำทุกอย่างทุกพิธีกรรมการบวงสรวงอ้อนวอนไม่มีอะไรกันกรรมได้ไม่มี